สวัสดีค่ะ Bonjour à tous สวัสดีปีใหม่นะคะ Happy New Year Bonne année ขอให้มีความสุขกันทุกๆคนค่ะ วันนี้มานำเสนอการทำกิมจินะคะ ทำยังไงมีอะไรบ้างไปดูกันเลย ตัวนี้คือต้นหอมไทยค่ะ ถ้าจะทำกิมจิเนี่ยแนะนำว่าเอาต้นหอมฝรั่งหรือต้นหอมจีนแบบนี้นะคะ มันต้นใหญ่กว่า มันกินแล้วแบบเนื้อมันแน่นๆ จุกๆ ในซุปเปอร์มาร์เก็ตฝรั่งทั่วไปนี่ก็มีขายนะคะ หาไม่ยาก เราก็มาดูรายละเอียดของส่วนประกอบกันไปด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือหอมหัวใหญ่ค่ะ หรือจะใช้หอมแดงก็ได้ แต่ตัวนี้หอมแดงไม่มีก็ใช้หอมหัวใหญ่แทน แต่มันก็โอเคนะ มันก็ได้รสชาติโอเคอ่ะ ส่วนนี้คือผักกาดจีนค่ะ ผักกาดเรียกผักกาดขาวบ้านเราเนาะ โอ้โหแบบหัวแบบเบ้อเร่อใหญ่มาก พืชผักเมืองหนาวแล้วยิ่งฤดูหนาวด้วยนี่คือแบบสวยงามมากจริงๆเลยเนาะ ว่าแล้วไงจะทำกิมจิก็ได้มะละกอน้อยติดมาด้วย ยังค่ะยังไม่ทำออกไปก่อน ตามที่เขาไปดูสูตรแม่บ้านเกาหลีเขาทำกันนะคะ เขาจะใช้น้ำตาลหวานตัวนี้ค่ะ เป็นน้ำตาลหวานจากรากหญ้าใบหญ้านะคะ แล้วตัวนี้ก็คือน้ำปลา น้ำปลายี่ห้ออะไรก็ได้ก็ต้องมีนะ เราใช้ประมาณไหนเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ก็คือเกลือทะเลค่ะ และที่สำคัญต้องมีกุ้งค่ะ กุ้งแห้งกุ้งฝอยทางเกาหลีเขาจะใช้ปลาตัวเล็กๆนะคะ เราก็ใช้กุ้งแห้งแทนได้ อันนี้น้ำตาลทรายก็นิดนึงไม่เยอะนะคะ จะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะ เราก็มาดูวิธีการหั่นกัน เห็นจากที่เขาหั่นเขาก็จะหั่นจากตรงก้นมันก่อนนะ หั่นตรงข้างล่างอะค่ะ หั่นเข้าไปปุ๊บ แต่เขาไม่ให้หั่นหมดนะ แล้วก็จะมีเทคนิคแบบว่าการฉีกอะค่ะ ฉีกคือควาบเข้าไปอย่างเงี้ย มันเหมือนกับว่ามันแบบ มันจะทำให้แบบว่ามีใบหยักทำให้น้ำซอสอะไรมันซึมได้ดีกว่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เป็นเทคนิคนะ แล้วบางทีเราก็มาทำแบบหั่นเล็กๆ เป็นชิ้นๆเล็กๆก็ได้นะคะ อันนี้เราหั่นไว้ว่าจะไปแช่น้ำเกลือค่ะ การใส่เกลือก็สำคัญนะคะ ถ้าคุณจะเอาแบบว่าให้ใบมันนิ่ม มันแบบว่ามันนุ่มเนี่ย คือต้องใส่เกลือเยอะหน่อย ถ้าเราจะเอาแบบว่าทานออกกรอบๆ แล้วก็ใส่เกลือน้อยหน่อยนะคะ แช่ทิ้งไว้ประมาณ 30 นาที เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนน้ำล้างใหม่ ช่วงระหว่างรอผักแช่อยู่นะคะ ผักกาดใบขาวเนี่ยแช่อยู่ เราก็มาหั่น หอมต้นหอมค่ะ ผักทุกอย่างนี่คือยังไม่ได้ล้างนะคะ เรามาหั่นก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็ไปแช่น้ำเกลืออีกทีนึง เสร็จไปแล้วหนึ่ง มาต่อกันด้วยแครอทเลยค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงผ่านไปนะคะ เราก็มาเปลี่ยนน้ำรอบแรกออก แล้วก็มาแช่เกลือต่อรอบที่2ค่ะ ต่อด้วยไชเท้าเลย หัวไชเท้าเนี่ยคือจะใช้แค่ครึ่งเดียวนะคะ ไม่ได้ใช้หมด แล้วก็แบ่งไว้ทำกับข้าวอย่างอื่นบ้าง สัดส่วนของผักเนี่ย คือจะบอกไม่ได้แบบว่ากี่กรัมปริมาณเท่าไหนแบบเป๊ะๆนะคะ จะอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยครีเอทีฟดัดแปลงกันเองมากกว่า บางคนอาจจะชอบแครอทมาก บางคนอาจจะชอบหัวไชเท้ามาก ก็ใส่ตามสัดส่วนที่เราชอบเลย ไม่มี ขีดจำกัดว่าคุณต้องใส่ปริมาณนี้ คุณต้องใช้เท่านี้นะ ผักก็หาได้ทั่วไปเท่าที่คุณมีอยู่นะคะ แล้วก็มาหั่นบางบางบางที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราจะนำรวมกันไปแช่น้ำเกลือด้วยนะ ตัวนี้ทำให้นิ่มนิ่มนุ่มๆกินแล้วมันแบบเหนียวๆอร่อย ได้แล้วค่ะ ผัก3อย่าง อันนี้จะแช่น้ำเกลือแยกออกจากผักกาดขาวนะคะ เราเกลือทะเลมาใส่หรือเกลือธรรมดาทั่วไปก็ได้ค่ะ แล้วก็แช่น้ำเกลือทิ้งไว้เลย ระหว่างที่เราจะไปปั่นทำน้ำจิ้มกัน ทำน้ำซอสนะคะ เราจะมาดูสัดส่วนด้วยว่ามีอะไรกันบ้าง อันนี้ปล่อยแช่ทิ้งไว้อย่างนี้ค่ะ มันก็จะนิ่มของมันไปเรื่อยๆนะ ระหว่างมาทำน้ำซอสน้ำจิ้มเนี่ยเราก็จะดูว่าเอ๊ะเราลืมใส่อะไรลงไปหรือเปล่านะ <laughs> ก็มีเจ้าขิงเนี่ยแหละค่ะ ขิงก็เป็นขิงเก่าที่มีอยู่แล้วที่บ้านนะคะ ก็เลยแบบสภาพไม่ค่อยสวยงามมาก แต่ก็กินได้อะนะ แล้วเอาสาลี่ที่เราได้มานะคะ จริงๆใช้แอปเปิลแทนก็ได้นะ หรือถ้าใช้สาลี่ก็จะไม่ใส่แอปเปิลแต่ว่าสูตรใครสูตรมันก็ไปคิดครีเอทีฟกันเอาได้นะคะ ทีนี้ก็คือครั้งนี้เนี่ยจะใส่ทั้งสาลี่แล้วก็จะใส่ทั้งแอปเปิลเลย เพราะว่าปริมาณผักที่เราทำวันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะหน่อย แล้วก็มีหอมหัวใหญ่ด้วย เราไปล้างนะคะให้สะอาด แล้วเราก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อเตรียมเอาลงเครื่องปั่นค่ะ เราใส่รวมๆนะคะ กะกะกะลงไปก็ปริมาณสัดส่วนว่าขิงอาจจะน้อยหน่อย หอมก็จะเพิ่มมานิดนึง ส่วนนี้เป็นข้าวสวย เป็นข้าวญี่ปุ่นที่หุงไว้ เป็นข้าวเย็นที่เหลือค่ะ อย่าทิ้งนะ หรือเก็บไว้ว่ามาทำปั่นตรงนี้ได้ สูตรบางสูตรทั่วไปเขาใช้แป้งข้าวเหนียวนะคะ แต่ว่าแนะนำขอให้ใช้ข้าวมันจะมีกลิ่นหอมกว่า แล้วก็ใส่มิรินลงไปด้วย ถ้าเครื่องปั่นบ้านไหนเล็กก็ปั่นเป็น2เที่ยวก็ได้ค่ะ ว่าแล้วไงว่ามันทำแม่งทำแม่งมันต้องลืมอะไรสิ ลืมกระเทียมง่ายเอามาปั่นจริงต้องปั่นพร้อมกันนะคะ ก็เลยอ่ะมาปั่นแยกกันหน่อย อย่างนี้มันก็จะปั่นไม่เข้ากันก็ผสมน้ำไปนิดนึง เอากระเทียมตามมาทีหลัง แนะนำว่าใครที่ทำใหม่ๆอย่าเพิ่งใส่กระเทียมเยอะนะ เพราะว่ามันจะฉุนแล้วกลิ่นมันจะแรงเกินไปค่ะ เพราะว่ายังมีความเผ็ดจากขิงสดอีกนะคะ อันนี้เป็นน้ำที่3แล้วเรามาล้าง แล้วก็แช่น้ำเกลือต่อ แล้วก็มาคนน้ำซอสกันต่อค่ะ ต่อไปตัวนี้เลย พริกแดงป่นเกาหลี ตามช่อง YouTube ทั่วไปที่เขาสอนทำกิมจิเนี่ย เขาจะมีปริมาณให้ใส่ว่าใส่กี่ช้อน ใส่กี่คัพนะคะ แต่อย่างที่อธิบายไปแล้วข้างต้นนะคะว่าปริมาณผักแต่ละครั้งที่ทำเนี่ยไม่เหมือนกัน ความเผ็ดน้อยเผ็ดมากแต่ละคนชอบไม่เท่ากัน ฉะนั้นก็จะใช้แบบสูตรกะค่ะ กะเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่เราอยากจะทานเผ็ดมากแค่ไหนนะคะ ส่วนตัวนี้คือน้ำเชื่อมจากใบหญ้านะคะ น้ำตาลจากใบหญ้าธรรมชาติ เราก็ใส่ประมาณนี้อย่างที่เห็นในถ้วยค่ะ ไม่ต้องหวานมากนะคะ ให้มันแบบว่ากลมกล่อมนัวๆแบบแต่มันนัวความหวานไง อันนี้ก็คือน้ำปลาค่ะ จริงๆอย่าลืมนะว่ามันมีความหวานจากแอปเปิลจากสาลี่อยู่แล้ว อันนี้ก็น้ำปลา น้ำปลาก็อย่าเค็มมากนะคะ กิมจินี่เขาจะไม่เน้นเค็มนะ เพราะว่าตัวกุ้งแห้งตัวนี้ค่ะที่กำลังจะใส่ลงไปเนี่ยมันก็มีความเค็มของมันอยู่แล้ว กุ้งแห้งนี่คือจะช่วยเพิ่มความหอมค่ะ เกลือใส่ได้แต่นิดเดียวขอลองว่านิดนิดนิดเดียว อย่าเยอะ เมื่อเทียบกับปริมาณผักที่เรามีนะคะ ถ้าเราทำผักน้อยกว่าที่เห็นในวิดีโอคลิปนี้เนี่ย เราก็สามารถลดปริมาณเกลือลงมาได้อีกนะ สูตรตัวนี้นะคะที่ทำส่วนตัวเนี่ยไม่รู้ว่าเราทำแบบว่ายุ่งยากซับซ้อนเกินไปหรือเปล่า เราจะมาแช่แยกต่างหากค่ะ เพราะว่าตัวนี้ทั้งหมดเนี่ยเราจะมาคลุกกับน้ำซอสนะคะ ก่อนที่จะไปคลุกกับผักกาดขาวผักหลักๆของกิมจิเลย เรามาล้างน้ำเกลือออกค่ะ เห็นไหมคะว่ามันจะมีความนุ่นความละมุนละไมมากๆ ทำให้มันสะเด็ดน้ำค่ะ เราตัวน้ำซอสที่เราผสมไว้ก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็เอาผักตัวนี้ค่ะ 3 อย่างเนี่ยมาแช่ในน้ำซอสผสมเข้าไปค่ะ ถ้ามีถุงมือนะก็แนะนำว่าใช้ถุงมือมันจะถนัดกว่า แล้วมันจะเข้าเครื่องมากกว่าค่ะ แต่พอดีวันนั้นที่ทำเนี่ยคือที่บ้านถุงมือหมดก็ใช้ไม้พายแทนละกัน ก็จะเอามือเปล่าๆไปขยำเนี่ยก็กลัวแสบมือเนาะ หลักๆแล้วที่ทำตัวนี้ก็คือเป็นน้ำซอสที่มีผักเครื่องเคียงผสมอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ชิมนิดนึง ถ้าใครชอบกิมจิแบบสดกรอบก็ไม่ต้องแช่ครบ3น้ำก็ได้นะคะ วิธีการใส่ซอสเห็นไหมคะ แกะมาทีละใบละใบก็ทาซอสไปข้างใต้แบบนี้สำหรับคนที่ทำกิมจิแบบว่า เต็มหัวนะคะ ไม่ได้มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แต่ที่บ้านเนี่ยชอบทำแบบหั่นเป็นชิ้นเล็กๆมากกว่าทานแล้วมันคือแบบมันง่ายอะค่ะ มันไม่ต้องมาตัดตอนที่มันแบบว่า เข้าที่แล้วนะคะ จะดูได้เลยนะคะว่าแช่น้ำเกลือเนี่ยใส่เกลือยังไม่ได้ใส่เยอะพอค่ะ ใบก็ยังแบบสดๆกรอบๆอยู่เลย ตัวนี้นะคะ ตัวก้านมันก็จะใหญ่ก็มาหั่นครึ่งให้เล็กลงอีกนิดนึง นี่นะคะคือน้ำซอสที่เราหมักแล้ว เราก็หากระมังมาค่ะ หาชามหากระมังเท่าที่เรามีนะคะ เราแบ่งทำทีละครึ่งค่ะ แล้วก็ค่อยๆใส่ซอสผสมไป แล้วผักมันก็จะงอบลงแบบ หดลงนะคะ เราก็ค่อยเติมผักอีกรอบหนึ่ง ใครมีถุงมือก็ใส่ถุงมือขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันไปเลยค่ะ ชามโถ salad หรือว่ากระมังที่บ้านมีนะคะ มันไม่ได้ใหญ่มาก ฉะนั้นผักรอบ2เนี่ยก็จะมาใส่ใน ซอสนะคะ ที่เหลืออีกครึ่งหนึ่ง ก็แบ่งเป็น2ชามค่ะ 2ชามใหญ่ๆ เสร็จสรรพเรียบร้อย กิมจิของเรา ทำทีก็ค่อนข้างที่จะละเอียดใช้เวลานะคะ ก็เลยทำเยอะหน่อยจะได้ไม่ต้องมานั่งทำบ่อยๆ ก่อนที่จะปิดฝาเรามีกุ้งฝอยเหลือนะคะ เราก็มาโรยเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมเข้าไปค่ะ มันจะได้ยิ่งนัวๆการทำกิมจิของแต่ละคนแต่ละสูตรก็จะไม่เหมือนกันนะคะ อยู่ที่สูตรใครสูตรมันนะ ความอร่อยก็จะต่างกัน บางคนก็จะใส่ผงเบกกิ้งโซดาลงไปด้วย มันก็จะไปช่วยให้ผักเนี่ยมีความนุ่มนิ่มขึ้นนะคะ แต่ที่ทำในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยคือไม่ได้ใช้ค่ะ สุดท้ายก็จบสิ้นเสร็จแล้ว เหนื่อยเหมือนกันนะคะ อันนี้เก็บไว้แล้วอีก2วันมาเจอกัน ก่อนจะเปิดนี้ต้องไปสังเกตการคนรอบข้างต้องไม่มาอยู่ใกล้ๆนะ เพราะว่าเปิดมาทีนี้กลิ่นแบบว่าสลบได้เลยนะคะ มันกลิ่น หัวไชเท้าอ่ะ มันแล้วก็กลิ่นหมักด้วย หรือมันแบบแรงมากๆเลย เราก็มาชิมกันเลยค่ะ เปรี้ยวได้ที่แล้วนะ มันอร่อย มันนัว มันละเมียดละไม มันบอกไม่ถูกอ่ะ มีความเป็นแบบว่าเป็นกิมจิพิเศษที่เป็นสูตรที่เราทำเองด้วย แล้วก็มีความเปรี้ยวด้วย ยังไงก็ลองไปทำดูแล้วมาเล่าสู่กันฟังนะคะ และนี่คือตอนต่อไปค่ะ ข้ามเข้าสู่วันใหม่ สู่ปีใหม่ๆแล้วนะคะ คุณลูกชายและคุณสามีเนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงวันหยุด ก็เลยพากันออกไปหากิจกรรมทำนอกสถานที่ค่ะ ไปเล่นรถบังคับกันนะคะ เล่นไปเล่นมา อุ้ยเกิดอะไร
Like
ขึ้น
this and this.
อุ้ยทำไมมันเป็นอะไร
Two is broken.
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้น ยังไงก็มาติดตามกันในตอนหน้านะคะ สนุกสนุกค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ทุกการติดตาม ใครมีคำถามยังไงก็เขียนไว้คอมเมนต์กันได้ เจอกันใหม่ตอนต่อไป ขอบคุณมากๆ มีความสุขมากๆด้วย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Au revoir.